เขาว่ากันว่าเป็นเลเซอร์เครื่องแรกและเครื่องเดียวนะคะ ที่ช่วยในการกำจัดและฆ่าไขมันอย่างถาวร เป็นเครื่องอะไรตอนนี้มาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ KornvikkaClinic ตั้งศูนย์ Body Shape Center นะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ด้วยการพร้อมกับการยกนวัตกรรมมาพร้อมๆกันนะคะ ถึง สอง เครื่องเลยทีเดียวนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงไฮไลท์น่าจะเป็นเครื่องแรกแล้วก็เครื่องเดียวในภาคอีสานนะคะ นั่นก็คือ Warm Sculpting หรือ Sculpsure นะคะ Sculpsure นะคะเป็นเทคโนโลยีแรกนะคะ ที่เป็นเลเซอร์นะคะ ใช้ความยาวคลื่น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นาโนเมตรนะคะ ซึ่งความยาวคลื่นนี้เนี่ยถูกคิดค้นแล้วว่าเหมาะและมี affinity หรือมีความชอบกับเจ้าเซลล์ไขมันนะคะ หลักการมันก็คือการใช้ความยาวคลื่นนี้เนี่ยไปทำลาย stubborn fat หรือว่าไขมันส่วนเกินอย่างตรงจุดนะคะ ฉะนั้นมันจะไม่ทำลายเนื้อเยื่อส่วนอื่นๆ และเห็นผลดีนะคะ ด้วยการสะสมพลังงานความร้อนให้มากขึ้นเรื่อยๆ ไปถึงลำดับที่สามารถฆ่าไขมันอย่างถาวร หรือเราเรียกว่าเกิดกระบวนการ apoptosis นั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะคือไม่ต้องผ่าตัดหรือเรียกว่าเป็น non invasive นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่เราไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องพักฟื้น ข้อที่สองนะคะ ไม่มี downtime นะคะ ไม่ช้ำ ไม่เขียว ไม่เป็น bruise นะคะ ข้อที่สามนะคะ เมื่อผิวบริเวณ applicator ไม่ได้สัมผัสกับผิวของคนไข้นะคะ เครื่องจะมีการตัด shutdown พลังงานทันที ฉะนั้นปลอดภัย safe และไม่เกิดการ burn บนผิวแน่นอนค่ะ ข้อที่สี่ บางคนที่ตัวเล็กที่มีส่วนเกินแค่เล็กน้อยนะคะ กรณีอย่างนี้เนี่ยมีข้อจำกัดในการทำหลาย ๆ เครื่อง แต่เจ้าตัว Warm Sculpting เนี่ยสามารถทำลายเซลล์ไขมันได้อย่างทั่วถึง ข้อที่ ห้า สามารถทำได้พร้อม ๆ กันครั้งละ สี่ Applicator นะคะ ด้วยการ apply หัว Applicator เนี่ยที่มีขนาดเล็กพอที่จะแทรกลงไปในบริเวณไขมันที่อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงยาก อันนี้เป็นจุดเด่นและข้อดีที่ทำได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่ หก นะคะ หลังทำเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไขมันจะหายไปแบบราบเรียบนะคะ ไม่ว้ำลงไปหรือเป็นตะปุ่มตะป่ำข้อที่ เจ็ด นะคะ นั่นก็คือความไวของเครื่องนี้นะคะ เวลาระหว่างทำเนี่ยใช้เวลารวมทั้งสิ้นนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ฉะนั้นในกรณีที่คนไข้อยากทำหลาย ๆ part จะ take time ไม่เยอะเลย แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามาอยู่ที่คลินิกนาน ๆ ค่ะ ข้อที่ แปด นะคะ ไม่เจ็บค่ะ เรามีเทคโนโลยีในการใช้ตัว Electromagnetic Pulse นะคะ ในการช่วยนำ Magnetic Field หรือสนามแม่เหล็กไฟฟ้ามาช่วยลดอาการเจ็บปวดในระหว่างทำแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยระหว่างทำก็แทบไม่รู้สึกเจ็บเลยเอาง่ายๆว่าเล่นโทรศัพท์ไปด้วยในตอนทำได้เลยค่ะ ข้อที่ เก้า เป็นข้อสุดท้ายนะคะ เพราะเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องแรกและเครื่องเดียวที่เป็นพลังงานเลเซอร์ ฉะนั้นข้อดีเลยคือมันจะไม่ทำลายเซลล์เนื้อเยื่ออื่นๆนะคะ ในขณะเดียวกันเซลล์เนื้อเยื่ออื่นๆ ยังทำงานได้ตามปกติ และยังทำให้ fat เนี่ยค่อยๆ ลดลงไปอย่างชัดเจน อันเนี้ยก็เป็นจุดเด่นเรื่องหนึ่งเลยของเจ้าตัวเครื่อง Sculpsure หรือ Warm Sculpting ค่ะ ข้อแรกเลยก็คือคนที่ตัวเล็กแต่มีไขมันดื้อด้านไขมันส่วนเกินที่เจออยู่บ่อยๆ อย่างเช่นราวนมนะคะ หรือส่วนหน้าท้องหรือต้นขากุ้งว่าน่าจะเป็น area ที่ลดยากที่สุดแล้วนะคะ ข้อที่สองนะคะคือคนที่มีน้ำหนักเยอะนะคะ บี เอ็ม ไอ ค่อนข้างมากอาจจะมากกว่า ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป กุ้งอยากจะแนะนำให้เข้าเป็น Better Body and Shape Center ไปเลยนะคะ เราจะมีกระบวนการหลาย step ในการลดน้ำหนัก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าไฮไลท์เครื่อง SculpSure ในการช่วยมากำจัดไขมันส่วนเกินนะคะ ระหว่างทำจะรู้สึกในครั้งแรกๆคือรู้สึกถึงความเย็นที่อยู่บนหัว applicator หรือหัวเลเซอร์ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยมันจะเริ่มเพิ่มพลังงาน energy ทีละเล็กทีละเล็กนะคะทำให้สะสมความร้อนอยู่ใต้ผิวหนังด้านล่างนะคะ เมื่อถึงระยะหนึ่งก็จะรู้สึกร้อนสลับเย็นเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ทรมานไม่ได้รู้สึกทนไม่ได้ใดๆเลย แต่เมื่อถึงพลังงานที่เหมาะสมนะคะ หลังจาก induction phase ประมาณ สี่ นาทีเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกถึง อะไรบางอย่างเหมือนเข็มวิ่งบนท้องเราเล็กๆนะคะก็เรียก tingling effect อะค่ะรู้สึกกิ้ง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 เล็กๆ แต่ว่าไม่ถึงกับเป็นเข็มขนาดนั้นนะคะ จากนั้นเมื่อถึงจุดหนึ่งจะเริ่มรู้สึกปวดบิดอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งระยะนี้แหละค่ะคือระยะที่ตัวไขมันจะเริ่มถูกความร้อนหล่อหลอมทำให้มันเล็กลงทำให้ไปฆ่ามันแล้วก็ drain ออกทางท่อน้ำเหลืองนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะรู้สึกเป็น phase induction แบบนี้นะคะ คนที่มีไขมันมาก affinity การจับของเลเซอร์กับเซลล์ไขมันจะมีมากก็จะรู้สึกมากกว่า แต่คนที่ตัวเล็กไขมันไม่เยอะก็จะรู้สึกน้อยกว่าประมาณนี้ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักแล้วก็ไขมันส่วนเกินของแต่ละคนนะคะ กรณีที่ตัวเล็กมากแบบหมอนะคะ กุ้งอาจจะทำแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นก็อาจจะแทบไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แต่กรณีที่ไขมันเยอะมากๆ อันนี้อาจจะใช้ session หรือใช้ visit ที่มากขึ้น สามถึงหก ครั้งก็ขึ้นอยู่กับปริมาณไขมันที่มีอยู่นะคะ มีงานวิจัยเปรียบเทียบในการทำเจ้าตัวเครื่อง Warm Sculpt หรือการใช้ความร้อนในการทำลายโดยใช้เลเซอร์นะคะ จะเห็นได้ว่าหลังทำเนี่ยจะเริ่มรู้สึกลดลงในระดับเล็กน้อยนะคะ แต่ผลจะเริ่มชัดจริงๆเนี่ยประมาณ หก สัปดาห์เป็นต้นไปนะคะ และผลสูงสุดที่ สิบสอง สัปดาห์นะคะ โดยงานวิจัยจะเขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะ ว่ามีความพึงพอใจของผู้มารับบริการเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และไขมันเนี่ยลดลงนะคะมากกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละครั้งที่มา visit นะคะ เพราะการทำเจ้าตัว warm Sculpting หรือ SculpSure เนี่ยเป็นเทคนิคที่ทำแบบ permanent นะคะ คือฆ่าไขมันอย่างถาวร ฉะนั้นมันเลยเป็นนวัตกรรมที่หลาย ๆ คนที่อยากจะเอาไขมันให้ลดลง แล้วไม่อยากให้ไขมันกลับมาขึ้นคืนเนี่ยเป็นสิ่งที่แนะนำเลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือนวัตกรรมเจ้าเครื่อง SculpSure หรือ Warm Sculpting นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่อยากลองอยากลดไขมันทำมาทุกวิธีแล้วแล้วรู้สึกไม่เห็นผลไม่ happy หรือไม่พึงพอใจนะคะ มาลองคุยกับเราก่อนนะคะ กุ้งมีทีม consult นะคะ แล้วก็เรามีโปรโตคอลในการรักษาอย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยเราจะมี step ในการรักษาที่มากมายนะคะ เพื่อให้combine การรักษาให้เห็นผลดีที่สุดสำหรับคนไข้นะคะ และรับรองว่าปลายปี สองพันยี่สิบ ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่นี่KornvikkaClinic ค่ะ